สวัสดีครั้งกับ Line Ranger วันนี้ เราจะมาพูดกันทั้งเรื่องเงิน นะฮะมันนี่ ที่ใช้ในการอัปเกรด จะรู้ว่าหามาจากส่วนไหนบ้าง ตอนนี้ก็อัพเยอะไปแล้ว อัพไปเยอะแล้ว แล้วช่วงนี้ก็เล่นเยอะก็รู้สึกว่าเงินไหลมาเทมา ถามว่าโปรหรือเปล่าบั๊กอะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะไปสอนวิธีหากัน ว่าได้มาจากส่วนไหนบ้าง ก็เคยพูดไปหลายรอบไปละ แต่ เผื่อจะไม่ได้ไปหาดูคลิปเก่าๆเดี๋ยวจะมาย่อๆให้ฟัง วิธีแรก ลงด่าน ด่านที่ไม่ต้องใช้เงินใช้ของ ชนะมาแล้ว ได้ทั้งเงินและเลเวลและเลเวลตัวละคร ถึงจะเป็นวันที่เพิ่มเงินโดยเฉพาะก็จะได้เงินเป็นสองเท่า ลงด่านก็ใช้ขนนก จะหาขนนกจากไหน ก็แลก Friendship Point ไปแลก หา Friendship Point จากไหน ก็สู้กับเพื่อน Battle นะ เห็นเพื่อนเลเวลน้อยๆชนะชัวร์ ได้มาห้าสิบแต้ม พร้อม ตัวละครเราก็ ranger เราได้ค่าประสบการณ์ด้วย สู้สองครั้งได้หนึ่งขนนก แล้วก็หา Friendship Point จากตรงนี้อีก รับส่งของขวัญ แลกกับเพื่อนก็ได้ ส่งให้เพื่อนเราก็ได้ด้วย ถ้าขยันก็มีขนนกใช้ไม่มีวันหมดแหละ อยู่ที่จะ ทนเล่นได้ได้แค่ไหน ส่วนวิธีหาเงินล่าสุด Endless Mode ก็ไม่ต้องใช้ไอเทม ก็ล่าสุดก็เพิ่งบอกไปนะ ก็ให้คะแนนสักเยอะๆหน่อยก็ได้เงินเลย ก็จะได้เงินประมาณ สามพัน ถึง สี่พันแปดร้อย ได้คะแนนล้านนี่มันก็จะได้สัก สี่พันแปดร้อย ได้ ได้เลเวลตัวละเลเวล ranger ด้วย ได้ไอเทมด้วย ต่อมาก็ ขาย unit ที่ไม่ต้องการ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอา unit ไปอัพเวล แล้วเอามาขาย สองหนึ่งหกศูนย์ เป็น สองเก้าหกสี่ รวย วิธีหาเงินทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ ก็อยู่ที่ขยันหรือเปล่า คือก็ช่วงนี้ก็ออนบ่อยมาก ก็เลยเงิน เฟื่องฟูจริงๆ ทีแรกก็บ่นๆเหมือนกันว่า มัน อัปเกรดอะไรนักหนาแพงเกิน ไอ้พวกเนี้ย สามแสนสี่แสน พอมาเก็บเองก็โอเค เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือเลเวล ซึ่งเก็บเหนื่อยมากเลย ได้เงินเป็นล้านแล้ว เลเวลยังไม่อัพ ก็โอเคครับ ไม่มีโปรมีบั๊กอะไรทั้งนั้น เล่นได้เยอะก็ รวยเอง สวัสดีครับกาลา ranger เก็บรถคันนี้ครบนะครับ สำหรับผู้เล่นฟรี